รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับไส้กรอก BKP
คุณหมอคะสามีดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะนี่ไม่ได้หลับมาหลายอาทิตย์มากแล้วค่ะ
อ่ะผมคิดออกแล้วเรื่องนี้ไม่ยาก เอาละครับทำใจผ่อนคลายนะครับแล้วก็ มองลูกแก้วไว้นะครับ ครับผม หลับนะครับหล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 ับ
คุณหมอเก่งจังเลยค่ะสามีฉันหลับแล้วคุณหมอคะค่ารักษาเท่าไหร่คะ
5,000 ครับ
5,000 นะคะอุ้ยได้เลยค่ะ 5,000 5,000 พอดีเลยค่ะอุ้ย คุณจริงๆนะคะ
ครับผม เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวหมอขอตัวก่อนแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดมีคนไข้มาก็ฝากตรวจด้วยก็แล้วกันนะครับ
เฮ้ย
หมอไปแล้วเหรอ
นี่คุณไม่ได้หลับเหรอเนี่ย
โอ้โหผมไม่ได้หลับหรอกคุณผมรำคาญหมอหมอมันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งผมเลยแกล้งหลับ
แกล้งหลับเพื่อให้ฉันเสียเงิน 5,000 เนี่ยนะ แกแกล้งหลับเหรอไอโฟ แกได้หลับสมใจแน่ หลับไปให้ยาวๆเลยนะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ไทย อุ้ยเขียนผิดแต่ลบอย่า ตาละเอ กอไก่ อ่านว่า เก ไตสระอิอ่านว่าเกกิ แต่ถ้าเอาดอใส่เข้าไป มันก็จะอ่านว่าเกิด เอาดอออกไม่เกิดงั้น เอาดอใส่ไว้มันจะได้เกิดนี่ ถูกต้องอุ้ยหักเลย โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะ
เอ๊ะ สุริยาทำไมต้องใส่แพมเพิร์สไว้ข้างนอกอ่ะ สงสัย
โอ้ยที่เขาใส่แพมเพิร์สไว้ข้างนอกเนี่ยเพราะเขาเป็นคนชอบฉี่รดกางเกง เขาเอาแพมเพิร์สใส่ไว้คนอื่นจะได้ไม่รู้ไงว่าเขาฉี่รดกางเกง
แล้วแสงสุริยาทำการบ้านเสร็จหรือยัง
ทำเสร็จแล้วหรอกเขาเสร็จก่อนเพื่อนเลยเขาเด็กฉลาดกลับมาก็ต้องรีบทำการบ้าน
ไม่จริงเขาเสร็จก่อนอีกดู
โอ้ยแต่ก่อนแล้วมาถามทำไมอ่ะ
อ้าวก็เห็นยังทำอยู่ก็เลยถาม
นี่พี่รู้ไหมเทอมที่แล้วนะเขาสอบ5วิชาเขาได้คะแนนเต็ม100ด้วย
โอ้ เก่งจังเลยอ่ะ5วิชาคะแนนเต็ม100ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้อทำไมจะทำไม่ได้ก็ภาษาไทย20คณิต20วิทยาศาสตร์20สังคม20อังกฤษ20รวมกัน100คะแนนเต็มเลย
โอ้ยอย่างเงี้ยได้วิชาละ20อ่ะเขาเรียกว่าตก
อ้าว
โอ้สู้เขาก็ไม่ได้
มี
เทอมที่แล้วนะสอบวิชาคณิตได้ตั้ง4แน่
โอ้โหวิชาคณิตพี่ได้เกรด4เหรอ
คะแนนเต็ม100ได้4
โอ้โห โง่กว่าเขาอีกอยากฉลาดต้องหัวแหลมๆอย่างนี้
โอ้ย แสงสุริยาว่าแสงสุริยาฉลาดกว่าพี่เหรอ
ฉลาดกว่าสิ
ถ้าอย่างนั้นเรามาทายคำถามกันไหม
จะทายปัญหาเหรอ
ปลาอะไรปากกว้าง
ปลาปากกว้างปลาล่า
ผิด
อ้าวแล้วปลาอะไรอ่ะ
ปลากระป๋องเปิดฝา
โอ้ยพี่ผมว่าพี่ปิดฝาเหอะสงสัยปลากระป๋องพี่จะเน่าอ่ะ นี่ พี่ว่าปลาอะไรปากสนิท
ปลาเข็ม
ไม่ใช่
แล้วปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อน
ปากสนิทยังไงอ่ะ
ช่อนต้ม
ต้มอะไร
ต้มข่า
หนวกหูมากเลยเสียงดังอ่ะ อ๋อ นี่แม่ยังไม่กลับมาเลยเหรอ
โอ้ถ้าแม่กลับมาแล้วก็เห็นนะดิ
แล้วทำไมต้องพูดกวนพี่ด้วยอ่ะ
นี่ว่าแต่พี่อ่ะเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ
หาอะไรกิน
โห หาอะไรกินแปลว่าพี่เข้าไปกิน
บ้าพี่ไม่ได้กินคลี่พี่อ่ะซื้อขนมมาห่อหนึ่งพี่ก็เอาไปแอบกินในห้องน้ำเพราะถ้ากินตรงเนี้ยน้องแย่งพี่
โอ้ยใจร้ายห่วงน้องอ่ะ
แม่ยังไม่มา โอกาสดีละเราเล่นอะไรกันดีไหม
เล่นอะไรเล่นสนุกสนุก
เล่นไล่จับ
เล่นไล่จับแล้วใครจะเป็นคนไล่ใครจะเป็นคนจับอ่ะ
เดี๋ยวพี่จับเอง
โอ้ยพวกน้องๆไม่มีอะไรน่าจับหรอกเอางี้ เอาพี่เป็นคนไล่เดี๋ยวผมเป็นคนจับ
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
จับเลย
จับไม่ได้
ไม่ได้ แม่มาแล้ว เสียงดังกันเกรงใจข้างบ้านเขาบ้าง
เกรงใจทำไมล่ะแม่บ้านคนอื่นเขา
อ้าวนี่เลิกเล่นเลยเลิกเล่นเลยมานี่เลยมานี่มานี่มานี่
โอ้ย
มาช่วยกันนี่มาช่วยกันนี่
เล่นสนุกสนุกเลยมีอะไรล่ะคะแม่
ไม่ต้องเลยนี่เอาหม้อแม่ไปล้าง
แม่จ๋าหม้อแม่แม่ก็ล้างเองสิ แล้วดูสิหม้อดำดำ
ยืนอยู่ทำไมมานี่
แม่ครับแม่
จะเล่นนะ
แม่
นี่ไป เร็วๆมาช่วยแม่อ่ะเอายกหม้อแม่ไปล้างเร็วๆไป
เล่นสักหน่อย
ให้
ช่วยกัน
ยกหม้อแม่เหรอ
ก็นี่ไงยกหม้อไปล้างไง
ไป
จ้า
อะไร อะไรเนี่ยยกอะไรเนี่ย
เอ้าก็แม่บอกให้ยกหม้อก็หม้ออยู่ที่แม่อะ
น้อง ก็นี่อีก3 ใบนี่ก็ยกกันไปสิทำไมต้องเป็นหม้อใบนี้
ค่ะ
เออนะคนละใบไป
ขายไม่หมดแน่เลยเหลือหนักมากเลยอะ
นี่ วันๆนี้นะไม่คิดจะทำอะไรกันเลยนะฮะเออาก็จะเล่นกันอย่างเดียวเลยคิดจะไปช่วยแม่ขายของบ้างไหมไม่มีเลย นี่เหนื่อยนะเนี่ยมาวันนี้เหนื่อยนะเนี่ย
แม่ด่าแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าพ่อบอกว่าถ้าทำการบ้านเสร็จแล้วพ่อให้เล่นได้
ใช่แล้วนี่เราช่วยแม่ยกเสร็จแล้วเราเล่นกันต่อเว้ย
บอกให้หยุด ไม่หยุดใช่ไหม ใช่ไหมไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดใช่ไหมหยุดไหม
หยุด อุเม อุเม ยังอุเม
นี่ แกแต่งชุดอะไรของแกเนี่ย
เจ็บพ่อ
พระเอกพระสังยังจร
อะไรอะไร อะไร
ก่อนบ่ายคลายเครียด
คิดจะมาช่วยบ้างไหมแล้วเนี่ยฮะเนี่ยมัน3 ตัวเนี่ยขึ้นหน้ากับฉันเนี่ยเถียงฉันเนี่ยโอ้โหไม่เว้นเลยแกอยู่บ้านแกสอนลูกภาษาอะไร
พระเอกพระสังยังจรไม่รวยเรือร้อนเหมือนดังใครเขา
ฉันนี่
ผมมาพร้อมกับข่าวข่าวจี้ข่าวปนข่าวโจรผู้ร้าย พระสังไม่ใช่คนบ้า แต่รักษา ไม่หา
พ่อเก่ง
งามดุจ บุตรสบา องค์อุมาวิลาวัน เนื้อทองพองผิวพรรณ สุดเสกสรรจำนันจาสดใสดังใสสี หรือเทวีนี้เทวา
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนะลูกนี่นะมันขึ้นหน้ากับฉันมากเลยฉันกลับบ้านเหนื่อยเนี่ยฉันจะปากเชียร์ปากแฉะกับพวกมันเนี่ยฮะแล้วบ้านเลิกกันเลอะเทอะแกอยู่บ้านเฉยๆงานการก็ไม่ทำแกคิดจะช่วยฉันบ้างไหม
สูงนะพระสุธาอยากได้มา เป็นยาใจ รักแท้แค่เพียงเธอ เจอรักแท้เพียง พุ่มพวงดวงมณีพี่พระสังเก็บฝังใจ
แต่งตัวมาเพราะอะไรฮะดูสิเสื้อผ้าฉันซื้อให้แกไม่เอามาใส่ฉันอายคนเขาไม่แกแต่งตัวแบบเนี้ยฮะเคยพ้นแล้ว
ที่เป็นเช่นอินทรามาเป็นผู้อุ้มคุ้มโพยภัย สร้างสรรค์สัมพันธ์ใจ ไปจนกว่าฟ้า ดินพัง รัก มัจฉารักวารี ไม่เท่าพี่ นี้รักน้อง
เอ้ยสนุกจังเลย
พี่ดัง พระสังทองที่รักน้องรจนา มัจฉารักวารี แต่ตัวพี่รักมากกว่า
พอแล้วไม่ต้องแล้วมาหมดแล้วตังค์อะไม่มีให้แล้ว อ้าว
โอ้ ตังหมด
หมดแล้ว
ไม่น่าร้องไอ้เสียเพลง
ไม่ต้องแล้ว นี่แล้วลูกเนี่ยฮะเอาไงเนี่ยมันขึ้นหน้ากับฉันเนี่ยฮะ
โธ่เอ้ยแม่ประนอม เธอก็รู้อยู่แล้วว่าลูกของเราอ่ะมันยังเด็กเล็กอยู่ หากว่าเราอ่ะจะตักเตือนลูกก็คงไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ก็ค่อยๆพูดค่อยจากันยังไงล่ะจ๊ะ
มันเถียงฉันในคำไม่ตกฟากเลยแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมาช่วยงานช่วยการฉันบ้างไหมไม่มีเลยพี่อยู่บ้านแต่ทำไมไม่สอนมันฮะแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ยฮะตัวอะไรตัวอะไร
เมื่อกี้เนี่ยพ่อเขาร้องลิเกหลอกเอาตังค์แม่
เฮ้ยเจ้าจะพูดเช่นนั้นก็ไม่ถูกชลอยว่าแม่ของเจ้าอ่ะคงจะชอบในน้ำเสียงของพ่อสักละมัง
งั้นก็แสดงว่าเด็กที่ร้านคาราโอเกะถูกใจเสียงพ่อสิเวลาพ่อเรียกเสร็จร้องเพลงเสร็จใช่ไหมพ่อก็ต้องเอาตังค์ที่แม่ให้ไปให้กับเด็กที่นั่งตัก
ไอ้เดี๋ยว ไอ้ลูกทรพีมึงฆ่าพ่อได้ลงคอเชียวเหรอเนี่ย
นั่งโอ้ยมานั่งใกล้ๆอุ้ย
ท่านพ่อกับท่านแม่เลิกทะเลาะกันเถอะครับ ลูกแสงสุริยา จะขออนุญาตท่านพ่อกับท่านแม่เปลี่ยนชื่อได้ไหมครับ
จะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อหรือลูก
เพราะว่าเวลาลูกไปที่โรงเรียนเพื่อนๆล้อแสงสุริยาว่าชื่อช่างลิเกลิเก สร้างความอับอายให้แก่หม่อมฉันพี่ค่ะแล้วลูกก็ได้เตรียมชื่อใหม่ไว้แล้วจ้ะ
ชื่ออะไรลูก
ลูกจะเปลี่ยนชื่อเป็น โดมปกรณ์ณสลัม เพราะว่าเวียงวังของเรานั้นอยู่ในสลัม
ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้มันก็ดีอยู่แล้วนะลูกนะ
ใช่แล้ว
แม่ประนอม
แม่อย่าทำพ่อน้องรู้ไหมว่าชื่อน้องอ่ะดีแล้วอย่างชื่อพี่เนี่ยพี่ชื่อ อะไรนะชื่ออะไรนะ
แพรวพานาราชื่อตัวเองจำไม่ได้
ใช่พี่ชื่อแพรวพรรณรายพี่ภูมิใจในชื่อของพี่มากพี่โตขึ้นนะพี่จะตั้งคณะลิเกที่ชื่อว่าแพรวพรรณราย แสงสิบประสูติ พ่อหัวเราะอะไรอ่ะ
แพรวพรรณราย
สิทธิ์แสงประเสริฐ
สิทธิ์แก้วประเสริฐลูก
สอนมันจะได้
ลูกของพ่อ
จ๋า
ที่พ่อได้สอนเจ้าให้ร้องลิเก ยังจำได้อยู่หรือ
จำได้เพคะเสด็จพ่อ
ลองร้องให้แม่และพ่อฟังหน่อยสิ
เมื่อคืนฉันฝันประหลาด ฉันฝันประหลาด พ่อหนูจำไม่ได้อะ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อคืนฉันฝันประหลาด ฉันฝันว่านุ่งผ้าขาดตั้งครึ่งก้นผืนไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
อย่าบอกเขาที่เขารู้
เรื่องตอบน้องมา
เดี๋ยวถ้ามันร้องผิดอีกจะถีบมันไปนู่นเลยอ่ะ
ไม่เอาอย่าทะเลาะ
พี่ร้องได้อ่ะ
อย่าทะเลาะกันลูก
เมื่อคืนฉันฝันประหลาด ฝันว่านุ่งผ้าขาดตั้งครึ่งก้นผืน พอตกใจตื่นลืมตา ฉันนอนแก้ผ้าตั้งคืน
เปรี้ยวมาลงรูปูสองลงสี่รูมาลงรูเดียว
โอ้ ตาหนู เมื่อคืนผมฝันชอบกล ฝันเห็นรถยนต์วิ่งบนฟ้า ผมเบรกเท่าไหร่มันก็ไม่หยุด มันเลยชนตูดเทวดา
ได้ไหมได้ไหม
มันได้เปรียบมันเป็นลิเกไอ้เนี่ย
โอ้ พ่ออย่าบอกเขาสิว่าหนูเป็นลิเกเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าหนูลิเกร้องเพี้ยนอ่ะ
เลือดพ่อ
เลือดพ่อ
ไอ้หนูเรา
เมื่อคืนผมไม่ได้ฝัน
อ้าว ไปฝันแล้วบอกทำไมเอาอย่างอื่น
ฉันมีนาฬิกาอยู่หนึ่งเรือน แต่มันไม่เหมือนเพื่อนเขา
เป็นไง
เวลาจะเดินก็ต้องเขย่า ให้เข็มยาวมันโผล่ออกหน้า พอตอนตี 3ตี 4เข็มยาวก็ชี้ขึ้นหลังคา
เปรี้ยวมาลองลูกสามลูสี่ลูมาลองลูเดียว ฉันให้สองคนนั้นไปสืบหาบ้านยายประนอม ทำไมมันหายเงียบไปเลยวะมันอยู่ไหนวะ นี่แกเข้ามาทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าก็ลูกพี่สั่งให้พวกเราเฝ้าดูไม่ใช่เหรอ
โอ้ยของแกยังดีนะเนี่ยขยะแห้งเนี่ยขยะเปียก
มีหน้าละเปรี้ยวใช่ออกมา
เอาไปบ้าจะขึ้นสมองกันแล้ว
ออกมา เร็ว
ตอนลงมันลงง่ายๆเนาะ
เฮ้ย แกแน่ใจนะว่าบ้านหลังนี้
ชัวร์ลูกพี่ฉันซุ่มดูตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่หรือเปล่า
แน่นอนลูกพี่ผมจำทะเบียนรถมันได้
รถเข็นมีทะเบียนเหรอ ปัญญาอ่อนนะมึงเนี่ย หม้อแกงเขียวหวานหายไปแล้ว หรือว่าพวกมันกินเพชรของเราเข้าไปแล้ว
โอ้โห ลูกพี่ บอกไปได้ไงเพชรก้อนขนาดนี้มันจะยัดเข้าปากในหมดเนี่ย
แต่ถ้ามันกินเข้าไปล่ะ
ถ้ามันกินเข้าไปจริงนะลูกพี่ เราก็จับมันผ่าท้องดูว่ามีเพชรจริงหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนกินเข้าไปอ่ะ
มันมีกี่คนแล้วก็ผ่าทุกคนเลยลูกพี่
จะบ้าไง